ขนาดวางแผนภาษีแล้วยังต้องเสียภาษีตั้งสามล้านบาท โจไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่ารายได้ต้องเป็นเท่าไหร่ คลิปนี้นะครับคงจะไม่พูดถึงอาชีพนี้เป็นไม่ได้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับการขายออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เรามีรายได้ในทุกๆวันนี้นะครับล่าสุดโจไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาของพี่ซานแบร์ฮักนะครับเพิ่งจะยกมือไหว้ครับแล้วก็โอนเงินจ่ายค่าภาษีไปสามล้านบาทโจจะบอกเลยว่าการจ่ายภาษีสามล้านบาทเนี่ยโจเชื่อว่าพี่เขาวางแผนมาดีแล้วมากๆแน่นอนขนาดวางแผนภาษีแล้วยังต้องเสียภาษีตั้งสามล้านบาทโจไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่ารายได้ต้องเป็นเท่าไหร่ณวันนี้วางแผนการเงินว่ายากแล้ววางแผนภาษีก็ยากกว่าเข้าใจก็ยากเราจะทำยังไงให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ JoeEasyMoney วันนี้เรามี trick มาฝากกันครับเริ่มต้นด้วยแม่ค้าออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะครับเราขายผ่านอะไรบ้างครับ Shopee Lazada เจ ดี Central หรือจะขายผ่าน Facebook หรือว่าขายผ่านออนไลน์ผ่านเว็บหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีหลากหลายช่องทางมากเลยให้เราได้ขายออนไลน์แล้วก็หลากหลายช่องทางนี้แหละครับที่เขาจะรายงานรายได้ของเราครับให้กับสรรพากรอย่างน้อยๆครับเราจะต้องมีการวางแผนภาษีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในแบบฉบับโจ้กันครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับรายได้นะครับเราจะอยู่ที่ สี่สิบ วงเล็บแปด เราจะสามารถลดหย่อนภาษีได้สองแบบนะครับคือ หนึ่ง หักภาษีแบบเหมาครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือสองครับหักภาษีแบบจ่ายตามจริงแบบที่เอาใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีมายื่นนะครับการลดหย่อนภาษีซื้อประกันหรือการวางแผนต่างๆ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างๆเราก็ต้องไม่ทิ้งเหมือนกันการหักภาษีแบบเหมาหรือหักภาษีแบบจ่ายตามจริงเนี่ยเอกสารที่เราจะต้องเก็บนะครับคือใบกำกับภาษีครับซึ่งใบกำกับภาษีครับเวลาเราออกภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเลขผู้เสียภาษีอาจจะเป็นใบเลขบัตรประชาชนของตัวเราเองอย่าลืมตรวจสอบนะครับว่าที่อยู่ถูกไหมเบอร์โทรศัพท์ถูกไหมตัวอักษรถูกไหมชื่อนามสกุลถูกต้องไหมเพราะถ้าเราไม่ได้ออกใบกำกับภาษีไว้ตามที่เราจดทะเบียน สี่สิบ วงเล็บแปด หรือทะเบียนการค้าเราก็ไม่สามารถใช้ใบกำกับภาษีเหล่านั้นได้นะครับซึ่งสิ่งไหนล่ะที่โจ้แนะนำว่ามันจะประหยัดภาษีที่สุดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โจ้บอกเลยครับว่าการลดหย่อนภาษีที่คุ้มค่าที่สุดแล้วดีที่สุดคือหักค่าใช้จ่ายตามจริงนั่นหมายความว่าถ้าเรามีใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีเราสามารถหักตามจริงได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่สรรพากรกำหนดอย่างที่บอกครับว่าณวันนี้การวางแผนภาษียากสุดๆส่วนใครที่ไม่รู้จะวางแผนภาษีอย่างไรหรือจะเริ่มต้นภาษียังไงหรือเราจะเก็บเอกสารแบบไหนหรือเราควรจะจด แวต หรือจด สี่สิบ วงเล็บแปดไหมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เลยนะครับหรือ inbox มาส่วนตัวก็ได้โจยินดีเป็น consult แล้วก็ให้คำปรึกษาในทุกๆช่องทางนะครับคนรวยวางแผนเพื่อวันพรุ่งนี้คนจนวางแผนแค่วันนี้นะครับโจก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกๆคนนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง JoeEasyMoney ไว้ด้วยนะครับ